อ่ะ มาท่อนต่อไปครับ ท่อนนี้ก็จะวนมาท่อน บี สอง นะครับท่อน บี สอง ก็จะเป็นการเล่นแบบแต่มาวันนี้เนาะท่อนมันน้อง ยังจำได้ไหมลักษณะแบบนี้นะครับเอามาดูลักษณะโน้ตก่อนครูตัวขออธิบายนิดนึงนะครับถ้าใครยังเล่นในท่อนท่อนนี้ในรอบแรกไม่ได้รอบแรกเราเรียนผ่านมาแล้วเนาะมีคอร์ด C minor กับคอร์ด D minor นะครับ นะแต่มาวันนี้ นะครับเพราะว่าคอร์ดเขาจะเล่นอย่างนี้ นะครับแต่ว่าอ่าของไอคอร์ดมันจะเป็นคอร์ดเต็มลักษณะจะเล่นอย่างนี้ สองจังหวะนะครับอ่าผมเขียนจังหวะให้อย่างนี้เนาะ pattern จะเหมือนกันหมดนะครับ pattern หนึ่งสองห้องนี้นะครับหนึ่งสองห้องนี้หนึ่งสองห้องนี้นะจะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือเล่นแต่มาสอง ไอ้ตึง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 มันมันจะมาอยู่ที่คอร์ด D minor เห็นไหมครับ C minor จะปล่อยยาวมาสองจังหวะหนึ่งสอง นะครับแล้วก็กลับมาลงเป็น G minor นะสี่จังหวะค้างไว้ สองห้องนี้นะสองห้องนี้นะครับดูนะครับ C minor D minor แล้วก็ G นะครับ ตึงสองตึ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 ง G minor สองสามสี่เหมือนกันเลย pattern นี้ นะครับให้เล่นอย่างนี้ตึงสอง G minor สองสามสี่ตรงนี้เหมือนกัน R G minor สองสามสี่ตรงเหมือนเดิมอย่ามาหลอกนะครับลวงเป็นของตายตรงนี้นะครับขอ ขอละจังหวะตรงนี้ต้องฝึกนิดนึง นะครับอีกรอบหนึ่งอย่ามารอ ลวงเป็นของ นะครับเสร็จท่อนนี้แล้วนะครับก็จะเป็นมันง่ายเกินไปใช่ไหมเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยตรงนี้นะครับครูตั๋วก็จะให้เล่นแบบนะครับ ลักษณะการเล่นแบบดีดลงก่อนก็ได้นะครับ นะครับ ถ้าใครดีดลงได้แล้วก็ สะบัดนะครับ นะครับเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับท่านว่าใครเลือกเอาได้เลยว่าเราจะเล่นแบบลงอย่างเดียว หรือว่าลง ลงขึ้นลงขึ้นลงลง อย่างเงี้ยนะครับเลือกเอาได้เลยนะครับอ่ะทีนี้ย้อนไปจากตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฝึกพร้อมกันกับ metronome ตรงนี้เนาะ อ่าครูตั๋วเปลี่ยนความเร็วนิดนึงครับ เจ็ดสิบอ่า อ่าพร้อมแล้วไป ไป สองสามสี่หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ สอง หนึ่งสองสามสี่ E flat อย่างละครั้ง มันง่าย ไป สะบัดเลยนะครับใครได้แล้ว ดี อ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาเอาไปเชื่อมนะครับฝึกเชื่อมมันเองฝึกเชื่อมมันเองนะครับไม่ยากไม่มีปัญหาหรอกนะครับ ขออย่างเดียวนะครับ <laughs> ขออย่างเดียวก็คือให้เปลี่ยนคอร์ดให้ทันนะครับ เนี่ยเล่นคอร์ดให้ทัน นะครับ นะครับไปฝึกเปลี่ยนคอร์ดให้ดีนะครับเพลงนี้อาจจะยากสำหรับมือใหม่ที่ใหม่จริงๆนะครับแต่อาจจะ <coughs> อ่าเป็นสัดส่วนที่ อ่าค่อนข้างจะง่ายสำหรับคนที่สามารถเล่นกีตาร์ไฟฟ้าหรือว่าอะไรผ่านมาแล้วนะมีบางคนเล่นได้เนาะอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ระยะเวลาในการฝึกอาจจะเราแต่ละคนใช้ไม่ไม่เท่ากันอยู่แล้วเพราะว่าพื้นฐานนะครับหรือว่าสิ่งที่เป็นไปเป็นมามันได้แตกต่างกันนะครับในคอร์สคอร์สนี้นะครับจะมุ่งเน้นให้ทุกคนนะครับเห็นจุดหมายเดียวกันว่าการจะตีคอร์ดให้ได้นั้นต้องทำอย่างไรนะครับเห็นผมเรียงมาทีละ step ไหม <coughs> เล่นให้ดูตั้งแต่ท่อนหนึ่งท่อนสองท่อนสามก่อน เล่นให้ดูเป็นฉากเป็นตอนเลยนะครับแล้วทุกคนจะเข้าใจว่าอ๋อเพลงอ่ะ เวลาเขาเอามาประกอบกันนะครับเขาไม่ได้คิดครั้งเดียว เขาต้องคิดเป็นฉากเป็นขั้นเป็นตอนเป็นท่อนมานะครับมันถึงว่ารวมกันเป็นเป็นเพลงได้นะครับกว่าที่เขาจะอัดออกมาทีละท่อนนะครับเขาแยกอย่างนี้มาก่อน นะเพลงนะ นะครับก่อนที่เขาจะมารวมตัวกันหนึ่งเพลงความยาวประมาณ สามถึงสี่ นาทีเนี่ยนะครับมันมีที่มาที่ไปอย่างนี้มันมีท่อนไปท่อนมาอย่างนี้คอร์ดเรียบเรียงมาอย่างนี้นะครับอยากให้ทุกคนได้รู้ถึงหลักการว่าอ๋อกว่าจะมาเป็นท่อนเพลงนะครับกว่าที่เราจะฝึกได้นะมันเป็นลักษณะอย่างนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เราก็เอาไปใช้แล้วกันไปแนะนำคนอื่นได้ด้วยแล้วกันแล้วก็เอาไปฝึกกับตัวเองให้เกิดประโยชน์สูงสุดกันแล้วกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวก็ฝาก ซ้อมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ส่งการบ้านด้วยนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับวันนี้คลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันครับสวัสดีครับ